อันไหนคะเอาไปเกี่ยว
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันนี้เหมือนเป็นครั้งแรกด้วยที่ โฟร์อีฟ เดินแบบกันทั้งวงพร้อมกันใช่
ใช่
ปกติจะแบบแยกๆกัน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเรา โฟร์อีฟ ค่ะ
จริงๆ เรามาในคอนเซปต์ Gen Z ค่ะ จะเป็นเหมือน Gen Z สมัยนี้ก็จะมี character ที่หลากหลาย แล้วก็เป็นตัวเองอะไรเงี้ย ก็เหมือนหลาย ๆ คนณสังคมตอนนี้ที่แบบว่ามีหลากหลาย character
แล้วก็ที่สำคัญชุดของเราทุกคนเป็นไทยดีไซเนอร์หมดเลยค่ะเป็นแบรนด์ไทยหมด่เลย
ใช ชอบค่ะชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ติดใจงานเดินแบบกันไหม
ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ชอบนะคะ ชอบนะคะ
ตารางงานยังแทรกได้อยู่ค่ะตอนนี้
อ่า
อ่ะพร้อมกันอ่ะพร้อมกัน
อ่ะ คนละโพสต์เหรอ
พร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสามโพส
อ่ะ
อ่าสามสองหนึ่งถ้าอยากเห็นเราโพสอีกก็ต้องจ้างเราไปเดินอีกนะคะ
อาจจะนอนค่ะ
เฮ้ย
เอาเลยหนูว่าอาจจะ
งานเบื้องหลัง
เล่นซีรีส์ด้วยกันไหม
เอ
เออใช่ใช่
อ่าอาจจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยกันเกี่ยวกับด้านการแสดงก็ยังไม่เคยค่ะ
อ
ใช
ใช่
่
โอ้
อุ๊ยจริง ๆ เมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่โจกันไป พี่โจบอกว่าอยากเล่นซีรีส์แบบเป็นวัยนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนคนละห้อง
เออ เอ้ยอยากอยากเล่นนักเรียนเหมือนกันน่าจะน่ารัก ก็น่าสนใจนะคะ จริงๆ แต่เพราะว่าพวกเราก็แบบเป็น
เออ
คือเราเป็นเพื่อนสาวตลอดไปอะเนาะ แล้วถ้าเราเล่นแบบซีรีส์ที่มีความเป็นแบบแก๊ง girl gang ก็จะน่าน่าสนใจ
กระโปรงยาวๆก็ได
ยาว
้
มันอยู่ที่ inner และ นี่นี่ว่า โฟร์อีฟ มีทุก character เลย มีตั้งแต่ยาวถึงตาตุ่มจนถึงแบบสั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นคอนเสิร์ตค่ายก็สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยทำ คอนเสิร์ตข้ามมาก่อน แล้วมีการ collab ด้วยแบบข้ามวงอะไรเงี้ยหรือว่าแต่ละวงมาร้องเพลงของแต่ละวงซึ่งมันได้ความแปลกใหม่มากค่ะ แล้วก็คนดูค่อนข้างที่จะว้าวกับมันก็ดีๆค่ะได้การตอบรับที่ดีมากเลย
คอนเสิร์ตค่าย
จริงๆก็คล้ายๆกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่เราก็สนุกค่ะ สนุกกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆ
ใช
เพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
่
เป็นคอนเสิร์ตแบบคนกันเองเนาะคนในค่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ได้มาร้องเพลงด้วยกันสักที สนุกดีค่ะ สนุกมากๆเลย
แล้วเอ่อแต่ละคนออกไอเดียกันยังไงบ้างคะ
อะอะไรนะคะ
ไอดงไอเดีย
ในคอนเสิร์ตค่ายเหรอคะ มันก็จะมีเพลงที่ว่าเขาอยาก ค่ะ คือเหมือนมันจะมีเพลงเป็นโปรเจกต์เพลงที่เราให้ไปร้องเพลงอื่น ๆ ของคนในค่ายอะไรเงี้ย เราก็จะมีการคุยกันว่า เฮ้ย เราจะไป way ไหนดี จะไปจัสมินนิก้าดีว่าหรือว่าเราจะไปแบบหล่อเท่แบบ
เออ
ATLAS ดี เราก็จะมีเพลงยื่นโปรเจกต์ไปด้วย
ใช่
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับ feedback ดีมากๆเลยว้าวมากอันนั้นเป็นคอนเสิร์ตค่ายแล้วที่อยากได้คอนเสิร์ตของเรา
โอ้ คอนเสิร์ต โฟร์ อีฟ เหรอคะ
ใช่
ก็อาจ
อาจจะ
อาจจะยัง
จะ
ยัง
อาจจะยังนะ
ยังอาจจะยัง
ก็ไม่แน่ ไม่รู้เหมือนกัน
คือคือบอกก่อนว่าเราก็ไม่ได้แบบเงียบหายไปอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
มัน
เออเราก็
มันเป็นสิ่งที่เราไต่ตองตลอดแหละแต่แค่หาช่วงเวลาที่เหมาะสม
อ่า
ใช่ มันจะมีจังหวะของมันค่ะ จะต้อง
อ่า
อาจจะยังรอก่อนอีกนิดนึงรอก่อน
ใช่
ได้ข่าวโกอินเตอร์ขายเติมบ่อยเลยนะ ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอะไรล่ะคะ
ที่เดินสายต่างประเทศบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไปไปได้อีกค่ะ ไปได้อีก
ใช
ยัง่ยังสนุกกับการทำงานแล้วก็ไปเจอคนใหม่ๆค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกเยอะๆเลยค่ะ
เพราะเราก็รอโอกาสเข้ามาค่ะรอทุกโอกาสที่เข้ามา
อ่ะ ล่าสุดชาวเน็ตเห็นตารางงานแล้ววันที่มีวันบอกว่าไม่มีออกงานชาวเน็ตสงสัย ไปเซอร์ไพรส์อยู่ในที่ไหนหรือเปล่าคะ
วันไหนอะไรนะ
วันไหนอะ
วันไหนนะคะ
วันไหนนะ
งานงานที่ ใส่วันที่สามสิบไว้แต่ว่าไม่ได้มีงาน
สามสิบคือวัน
เหมือนวันนั้นเขาใส่ผิดปะ
อะไรอ่ะ
วันนี้ยี่สิบเก้า
พรุ่งนี้เหรอ
เดือนเดือนนี้เดือนนี้เหรอคะ เดือนนี้เหรอ
เอาเป็นว่าก็เป็นงานที่แบบว่าอาจจะ standby ไว้ แต่อาจจะไม่มี ไม่รู้เหมือนกันละค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะยังค่ะรอติดตามแล้วกันค่ะ
อะไรอ่ะ อาจจะใส่ สั้น
เออ
เดี๋ยวสามสิบกัน
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ พรุ่งนี้พวกเรามีนัดกินวันเกิดฝ้ายกัน
เออ
นัดปาร์ตี้
ใช่คืออยากจัดวันเกิดไวขึ้นสอง่สามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช อ๋อ ไม่คือความจริงเราลาหยุดป่ะเราก็เลยแอบ
ไม่ให้คนลงงานให้มันดูแบบ
ใช
เฮ้ย่วันนี้แไม่ว่าง 4EVE ลานอนก็ได
ใช่ไปลาพักผ่อ้น เออ น่าจะใช่
ขอคำถามต่อไปเลยค่ะ มาได้เลยค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะอ่ะย้อนกลับไปคอนเสิร์ตของเราพวกเราเนาะแสดงว่าตอนนี้เรื่องตู้เตรียมแผนบัตรคอนเสิร์ตใหญ่
เอ่อจริงๆอาจจะเป็นเรื่องไม่เป็นแผนระยะยาวละค่ะการทำงานในว่งเราก็มีเรื่องเพลงเนาะมีเรื่องอัลบั้มหลาย
ใช
ๆ อย่างที่มันจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ ส่วนคอนเสิร์ตก็รอจังหวะแหละเออรอจังหวะ
หยุด ใช่เป็นช่วงที่รอจังหวะกัน เพราะว่าเพิ่งจบคอนเสิร์ตค่ายมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบ
ใช่
เออกำลังคุยคุยแบบ
อ่า
ถ้ามีโอกาส อ่ารอโอกาส
เราก็อยากให้แบบคอนเสิร์ตครั้งต่อไปของเราออกมาดีที่สุด มันก็ต้องใช้เวลาตกตะกอนค่อยๆไปค่อยๆไป
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าใครที่ยังคิดถึงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปคอนเสิร์ตค่ายได้
ใช่
หรือสามารถดูพวกเราได้ใน
มีให้ดู
4EVE Official นะคะ
ใช
เห็นหน้าพวกเราแน่นอนนะคะ
่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สรุปเราไปไหนนะสามสิบ
อ่ะทันไม่มอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ